สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเย็นวันพุธนะครับ ก่อนที่ครูจะกลับบ้านนะครับ เนื่องจากว่าภาคเรียนนี้นะครับ ครูไม่มีสอนภาคค่ำนะก็จะมาให้ความรู้นะครับ มาบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Scoopy i นะครับอ่า Honda Scoopy i คันนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยที่เจ้าของรถซึ่งเป็นญาติผู้น้องของครูเนี่ยแจ้งมาว่า เวลาขับขี่ไปเนี่ยนะครับ มันจะมีบางครั้งคือมันจะเร่งไม่ขึ้น แล้วรถมันจะวูบ แล้วทุกครั้งที่รถเร่งไม่ขึ้นและวูบเนี่ยจะมีหลอดไฟ Engine Check เนี่ยกระพริบนะครับ แล้วพอขี่ขี่ไปเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยอ่าหลอดไฟที่มันกระพริบมันหายไป แล้วรถก็จะกลับมาวิ่งได้เป็นปกตินะก็พักหลังๆเนี่ยเริ่มจะเป็นบ่อยขึ้นก็ไม่สบายใจนะก็เอารถมาให้ครูเนี่ยทำการเช็คและตรวจสอบ ก็อย่างที่เราทราบอยู่ว่ารถหัวฉีดเนี่ยมันจะมีหลอด เอฟ ไอ นะถ้าในปัจจุบันจะเป็นรูปเครื่องยนต์ก็เรียกหลอด Engine Check หลอดชี้วัด อะไรแสดงรหัสปัญหาแล้วแต่เราจะเรียก เพราะฉะนั้นเมื่อรถมีอาการวูบสะดุดเร่งไม่ขึ้น พร้อมกับมีไฟติดที่หลอด Engine Check แสดงว่าต้องมีปัญหาเกิดขึ้นกับระบบตัวเซ็นเซอร์ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์อะไรบ้างล่ะ หนึ่ง ที พี Sensor สอง อะไรครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เนื่องจากตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศ สาม ออกซิเจนเซนเซอร์ สี่ ซี เค พี เซนเซอร์ มีเซ็นเซอร์อะไรครับนะฮะน่าจะมีอยู่เท่านี้นะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่รุ่นนี้มี
อ่าเสร็จแล้วมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่เซ็นเซอร์ แต่สามารถมีไฟกระพริบได้ ก็หัวฉีด
ใช่
แต่ถ้าหัวฉีดเนี่ย มันคงจะต้องทำไมครับ น่าจะดับไปเลย นี่คือครูสันนิษฐานก่อนนะ ทีนี้เราเอาเฉพาะตัวเซ็นเซอร์ก่อน ที พี โอ ทู ซี เค พี แล้วก็อะไรครับ E อ่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง
E อี โอ ที
อ่า อี โอ ที อี โอ ที ถ้ามีปัญหาก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับวูบดับ
แค่ไม่จับ
อ่า ออกซิเจน ก็ไม่น่าใช้คำว่าก็ไม่น่าก่อนนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่ ซี เค พี ถ้ามีปัญหาเนี่ยน่าจะดับเลย เพราะนั้นตัวที่ครูสงสัยมากที่สุดเลยก็คืออะไรครับ ที พี Sensor ถ้าเราไปถามเจ้าของอ่ะแล้วทำไมตอนกระพริบสมมุตินะสมมุติเจ้าของไม่ใช่ญาติกับครูนะไม่ใช่ญาติผู้น้องครูแล้วทุกเป็นลูกค้า อ่ะแล้วทำไมคุณไม่นับรหัสปัญหาแล้วมาบอกช่างอ่ะ เขาขับอยู่ใช่ป่ะครับ
นับยังไงล่ะช่าง
เออเขาจะนับยังไงจะให้เขาขับไปแล้วเขามานับเหรอ
ก็ชน
แล้วเขาก็ไม่ใช่ช่างเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันนับรหัสยังไงใช่ป่ะครับ แต่ข้อดีของรถหัวฉีดรถ Honda เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือพอเวลามันเกิดปัญหากล่องมันจะทำไมครับเก็บข้อมูลเอาไว้นะฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถเรียกดูข้อมูลได้ที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็มีเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาซึ่งเสียบวิเคราะห์ปัญหาให้ลูกศิษย์รอบเช้ารอบบ่ายดูไปแล้ว นะรอบค่ำรุ่นที่แล้วว่าน่าจะเสียบให้ดูไป แต่ต้องถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดในกรณีรถคันนี้มันเป็นรถส่วนตัว ไม่ได้เข้าร้านแล้วท่านอยากจะรู้ปัญหาเนี่ยท่านต้องไปซื้อเครื่องมือวิเคราะห์ตัวละห้าหกพันขึ้นไหมไหมครับจำเป็นไหมพี่ปุ้ย
ไม่จำเป็นอาจารย์
นี่พี่ปุ้ยยังตอบเลยว่าไม่จำเป็นเราก็สามารถเอาเครื่องมือเอาลวดเอาสายไฟเนี่ยมาทำไมครับ มาเสียบแล้วก็ลองวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นก่อนว่ามันเกิดจากอะไร ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำเองอ่ะ ไอเนี้ยอันนี้พี่ปุ้ยเขาก็ทำเองอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับในแอปในอะไรก็มีขายเมื่อก่อนก็คือสายไฟเส้นเดียว พอเรามีเครื่องมืออย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บสิ่งที่เรารู้ต่อไปต้องรู้ต่อไปคือรถคันนี้ ไอ้ขั้ว ดี แอล ซี เนี่ย Data Link Connector หรือท่านจะเรียกว่าขั้วปลั๊กแดงขั้ววิเคราะห์ปัญหาเนี่ยในรถคันนี้มันอยู่ตรงไหน ซึ่งรถคันนี้มันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะอยู่ตรงนี้ พอเรารู้แล้วมันอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราไปแกะเปลือกแกะชุดสีเสร็จเราก็ทำไมครับแกะฝาครอบออก พอเราแกะฝาครอบออกปัญหามันจะมีอยู่เรื่อยแหละสำหรับท่านที่ยังไม่มีความรู้ใช่ไหมครับ แล้วจะเสียบขั้วไหน สีอะไร อ่าครูก็ถามพี่ปุ้ยมาละพี่ปุ้ยก็บอกว่าให้เสียบกับขั้วสายสีน้ำตาล กับสายสีเขียวคาดดำ พอบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเอาไปใช้กับทุกรุ่น Honda เลยหรือเปล่า
ไม่
เอาไปใช้กับยี่ห้ออื่นได้ไหมนี่นี่เอาเฉพาะรถสกูปปี้ไอเวอร์ชันนี้เท่านั้นนะครับไอรุ่นอื่นก็ต้องไปว่าใหม่ตามหน้างานเพราะครูจะไม่บอกว่าใช้ได้ทุกรุ่นเพราะถ้าพูดอย่างนี้มันทำไมครับ มัดมือตัวเองใช่ป่ะครับ <laughs> เกิดท่านจำอย่างนี้แล้วท่านไปเสียบแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมาล่ะก็เอาเฉพาะคันนี้ เคลียร์นะ ขับไปแล้ววูบสะดุดเร่งไม่ขึ้นพร้อมกับมีไฟขึ้นทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบดูด้วยเครื่องมือแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะเป็นตากล้อง อ่ะ นี่นะขั้ว ดี แอล ซี อยู่ตรงนั้นอ่ะพี่ปุ้ยเสียบ อันนี้ต้องช้าหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ปุ้ยตาไม่ดี
ต้อง ให้เครื่องมืออยู่ในจังหวะที่ไม่ต่อวงจรอยู่ก่อน
อ่า
ก็คือปิดอยู่ ไม่ได้เปิด
ถ้าใช้เครื่องมือที่มีสวิตช์นะครับสวิตช์อยู่ที่ตำแหน่ง
ออฟ
off เสียบที่สายสีน้ำตาลกับเขียวคาดดำ
ครับ
อ่ะ
จึ๊บอ่ะ
เสียบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาทำไมครับ
อันอันนี้ยังยังยังเครื่องมือยังไม่ทำงานเปิดปกติก่อน
อ่า on สวิตช์กุญแจเดี๋ยวมันจะสะท้อนหน่อยนะครับอ่ะ on สวิตช์กุญแจ
อ่ามันดับเองปกติ
หลอด เอฟ ไอ ก็จะดับเป็นปกติถูกป่ะครับอ่า จากนั้น
ปิดก่อนปิดกลับก่อน
อ่า
ปึ๊บ
ปิดสวิตช์กุญแจ
ทำการต่อเครื่องมือ แล้วก็เปิดในจังหวะออนปึ๊บ
อืมเปิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on สวิตช์เครื่องมือนะครับเหมือนสายไฟมันต่อกันสายไฟมันต่อเนื่องอ่ะ
ทำการเปิด
เปิดสวิตช์กุญแจใหม่
ปึ๊บ มันจะ
หลอด เอฟ ไอ ทำไมครับ
กระพริบ แล้วก็หยุด
อ่ะนับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย
นับนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือจะนับทั้งวันทั้งคืนมันก็มีแต่แปดใช่ป่ะครับ
ก็มันมีรหัสเดียวตอนนี้
อ่า เพราะวันเนี้ยรถคันเนี้ยมันมีปัญหาอยู่แค่ตัวเดียว
ครับ
นับได้แปด
อืม
ส่วนท่านใดจะนับแปด สิบหก ยี่สิบสี่ สาม สองท่านก็นับไปน่ะท่านก็นับไปทั้งวันทั้งคืนของท่านนั่นแหละ เพราะตอนเนี้ยนับแล้วมันคือรหัส
แปด
แปด อ่า พอได้รหัสแปดเสร็จปุ๊บอ่ะ ปิดสวิตช์กุญแจก่อนครับ ผมนับได้รหัสแปดแล้วครับทำไงต่อครับ
ก็ต้องไปหาข้อมูล
อ่าเราก็ต้องไปหาข้อมูลได้ไหมใน YouTube ใน TikTok ในคลิปเรียวมีคนมีความรู้เก่งๆเอามาให้มากมายเยอะแยะเลยใช่เปล่าอ่ะที่โรงเรียนครูพี่ปุ้ยไปหยิบคู่มือซ่อมเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มาหน่อย อ่ะเปิดไปตรงระบบหัวฉีดครับ อันนี้ท่านดูนะคือครูเอาวางเอาวางเอาไว้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยดำปีเลยครับ
ต้องไปวิ
ย้อนครับย้อนไปนิดนึง
ย้อนนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ย้อนเดินหน้าครับเดินหน้าต่อครับ
อ่าเดินหน้า ตารางวิเคราะห์ปัญหา
อ่าสองทุ่มเนี่ยจะเจอไหมครับ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวหาตาราง
แล้วไปวางอะไรกับพื้นนั่นแหละครับ
อาจารย์บอกให้เดินหน้าไปหน่อย อ่ะเลยแล้ว เดี๋ยวนะอาจารย์ น่าจะอยู่หลังๆนะอาจารย์
อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีเนี้ยครูก็มีคู่มือซ่อมเวฟร้อยสิบไอวางอยู่ซึ่งมันก็เอามาเทียบเคียงกันได้อยู่นะครับ ตรงนี้เขียนว่า ตารางแสดงรหัสข้อขัดข้อง รหัสข้อขัดข้องจากที่เราดูเนี่ยรหัสอะไรครับ แปด ทีนี้แปดครูก็อ่านภาษาไทยครับ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งทำงานบกพร่อง สาเหตุที่เป็นไปได้เกิดจากอะไรบ้างเขาบอกว่า หน้าสัมผัสที่ขั้วต่อของตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งหลวมหรือไม่ดี ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งหรือวงจรของตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งทำงานบกพร่อง อ่า เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่าคุณมีเครื่องมืออย่างเดียวเครื่องมือมันบอกว่ารหัสอะไรเสร็จแต่คุณก็ไม่รู้อีกใช่ป่ะครับคือในการทำงานมันต้องมีหลายๆอย่างประกอบกัน อ่ะครูขออนุญาตกลับมาตั้งกล้องวางตรงนี้ใหม่ สักครู่นะครับ รหัสแปด
ครับ
ที พี Sensor ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อมีปัญหา อันนี้คือครูก็สรุปอย่างนี้ก่อนเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่ง ปลั๊กสกปรกหลุดหลวม สอง สายไฟขาดในสายไฟไม่ต่อเนื่อง และสามคือตัว ที พี Sensor มันทำไมครับมันสกปรกมันเสียมันชำรุด แล้วจะทำยังไงต่อครับในเมื่อปัญหามีอยู่สามข้อใหญ่ คุณจะซื้อ ที พี มาเปลี่ยนเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะเกิดบางทีมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัว ที พี ใช่ป่ะครับสายอาจจะขาดในเพราะเจ้าของบอกว่ามันกระเทือนกระเทือนแล้วมันก็เป็นขี่ขี่ไปมันก็ทำไมครับหาย อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตมานั่งทางด้านหน้า รู้ละ กูมีเครื่องมือ ใช่ไหมครับ
ครับ
มีเครื่องมือเครื่องมือคุณจะแบบพี่ปุ้ยหรืออย่างที่โรงเรียนเครื่องมือวิเคราะห์ตัวเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งก็ว่าไป มันบอกละมีปัญหาที่รหัสแปด พอแปดเสร็จไปดูคู่มือไปดูใน YouTube ของใครก็ได้ ที พี Sensor มีปัญหา สายตัวขั้วตัวปลั๊กและตัวมันเองใช่ป่ะครับตัว ที พี แล้วตรงไหนอะครับ เดี๋ยวคุณก็ต้องเอาเครื่องมือพื้นฐานคือมัลติมิเตอร์ใช่ป่ะครับ
การตรวจวัด
มาตรวจสอบความต่อเนื่องสายไฟ แล้วเวลาคุณจะตรวจสอบถามเลยคือคุณต้องรื้อเปลือกรื้อชุดสีไหมครับ
หรือจะ
มันก็ต้องรื้อยังไงคุณก็หนีไม่พ้นในพื้นฐานช่างยนต์ที่จะต้องใช้ประแจคีมไขควง ไม่ใช่ว่ามีเครื่องมือแล้วมันจะจบใช่ป่ะครับ เครื่องมือมันบอกได้เลยไหมครับว่า ที พี เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่
เครื่องมือมันบอกไหมครับ ไม่ได้บอกใช่ไหมฮะเครื่องมือมันบอกไหมว่าสายจากกล่องมา ที พี ขาด เครื่องมือมันก็ไม่ได้บอก
มันก็บอกไม่ได้
มันบอกแค่นี้ว่ามีปัญหาที่ตัวนี้นะ
ครับ
แล้วเองทำไมครับ ไปหาต่อเอา
เช็ค
ก็เดี๋ยวครูจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ เรารู้แล้วปัญหาอยู่ที่ ที พี แต่ ปัญหามันอยู่ตรงส่วนไหน ยังให้คำตอบไม่ได้ ถ้าเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์สมมติเขามีรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ ก็ทำไมครับ ไปสับอะไรคันนั้นมาใส่ ไปเอาตัวเรือนลิ้นเร่งเอา ที พี มาสับเสร็จลูกค้าไปขี่ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย ก็อยู่ที่อะไรครับ ที่ตัว ที พี แต่ถ้าเกิดว่าไปเอาเรือนเอา ที พี ของอีกคันหนึ่งที่มันสมบูรณ์มาใส่ ขับขี่แล้วยังมีปัญหาอยู่ ก็เหลืออะไร เหลือปลั๊ก เหลือ
สายไฟ
สายไฟ นะ มันก็ไม่ได้เชิงว่ายาก แล้วมันก็ไม่ได้เชิงว่าง่าย เพราะถึงคุณจะมีเครื่องมือก็จริง คุณก็จะต้องมารื้อมาถอดประกอบอยู่ดี เพราะเครื่องมือ พอมันวิเคราะห์ว่า ที พี มีปัญหาถามเลย แล้วเครื่องมือมันถอดอะไรเปลี่ยนชิ้นส่วนให้คุณได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้ไหมพี่ปุ้ย
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้นะครับ
เราต้องลงมือทำเอง
<laughs> ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ เดี๋ยวปัญหาที่แท้จริงคืออะไร เดี๋ยวครูไล่ตรวจสอบชัวร์เปลี่ยนแล้วหายแล้วจะมาอัปเดตให้ทราบนะ ขออนุญาตกลับบ้านไปพักผ่อนนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ